กกต.วินิจฉัยคุณสมบัติโยพงศธรผู้สมัครก้าวไกล เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน หกสิบหก เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เผยแพร่คำวินิจฉัยกกต.ยกคำร้องกรณีนายพงศธร สอนเพชรินทร์ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดระยองแทนตำแหน่งที่ว่างพรรคก้าวไกลถูกร้องว่ากระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสาม ประกอบระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ แปดสิบแปด เนื่องจากนายพงศธรเป็นบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โดยกกต.เห็นว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลลำดับที่ ห้าสิบสอง ตามประกาศกกต.ลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบหก เรื่องรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อในคราวการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก ต่อมานายพงศธรได้ยื่นหนังสือลงวันที่ ห้า สิงหาคม หกสิบหก แสดงเจตนาต่อพรรคก้าวไกลเพื่อแสดงความประสงค์ไม่ยินยอมให้พรรคก้าวไกลเสนอชื่อเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคโดยมีผลตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม หกสิบหก และพรรคก้าวไกลได้มีหนังสือลงวันที่ สิบ สิงหาคม หกสิบหก และวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก แจ้งต่อประธานกกต.และประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงการแสดงเจตนาที่ไม่ยินยอมให้เสนอชื่อนายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ เมื่อนายพงศธรแสดงเจตนายกการเสนอรายชื่อของตนเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเพื่อจะลงสมัครรับเลือกตั้งสสระยองเขตสามแทนตำแหน่งที่ว่างประกอบกับในการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก กกต.ได้ประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกสิบหก โดยนายพงศธรรมได้เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเป็นผลให้สถานภาพการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อของนายพงศธรสิ้นสุดลงนับแต่วันที่กกต.ได้ประกาศผลการเลือกตั้งจึงไม่ถือว่านายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีราย ชื่อเทียบเคียงตามแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องพิจารณาที่ สามสิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลงวันที่ สี่ กันยายน หกสิบหก ข้อเท็จจริงจึงรับฟังไม่ได้ว่านายพงศธรกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบสาม พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ แปดสิบแปด ตามคำร้องทั้งนี้การเลือกตั้งสสเขตสามระยองแทนตำแหน่งที่ว่างจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดถึงสิบเจ็ด นาฬิกาโดยครั้งนี้มีผู้ลงสมัครสามคนคือหมายเลขหนึ่งนายพงศธร สอนเพชรินทร์พรรคก้าวไกลหมายเลขสองนายบัญญัติเจตนาจันทร์พรรคประชาธิปัตย์หมายเลขสามร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรพรรคแรงงานสร้างชาติ